ในถ้วย
แมนแมนถูกต้อง
นั่นน่ะเขาก็ไปเรียกกินแยกออก
แมนโอ้เดี๋ยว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 ขอโทษกลับแป๊บนึงเด้อเอานนนนนนบอกกับยายแยกเป็นกระเทียม
สวัสดีช่อง YouTube ต้อยใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้จะมาดูนะครับ
ไหนไม่ไงอ่ะ
แม่รัฐกำลังปรุง กำลังปรุงลาบหมู
กำลังปรุงลาบหมู
นะครับผมนี่ นี่นะครับ โอ้
โอ้ยาของกินไหมสิมาหอมเลย หอมอันนี้ อันนั้นก็ของหวานแม่บ่แม่นต้นหอม บ่กิน
นะครับ
กินกันเลย ผงชูรสเราอยู่ไหน
ขาดบ่ได้คือผงชูรส
แม่นค่ะขาดบ่ได้
<laughs> ขาดบ่ได้คือผงชูรส
พี่น้อง มีแต่เนี่ยดีเนี่ยเนี่ย
จ้า
ครับ
มันมีขนมเส้น
พริก
ขนมเห็นครับอย่าง
ขนมเส้นแล้วกล้วยมันกล้วยมัน หักหลายหลายมึงเอามึงเอา
เต็มหม้ออยู่
เออเป็นหมอบหมอกบอก
ปะปาลัสซี่
เออ
ดัง
โอ้นี่นะครับขอบคุณบ้านแฟน
บ่เห็นนี่แม่เขาไปกินอัน สายพานมาแล้ว
เท่าไหร่ไว้มาก็ได้นะคะ
ขอบคุณบ้านแฟนบอยศิริชัยนะครับ วันนี้เลี้ยง
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขนมจีนนะครับ แล้วก็กล้วยบวชชีนะครับ เอาเท้าเนี่ยแม่เท้าเนี่ย เอาเท้าเนี่ยเพิ่นสิว่ามีแต่โจงเล้งคือเกซีว่าบ่
ว้าย มีแต่ตอนล้วนๆพุ่นล่ะ
โอ้ครับ
ว้า ยผู้ใดมาบ่ท่าน
น้ำยาไก่นะฮะ
ผู้ใดมาบ่ท่านบ่ได้กินน้ำนะคะพอแตะตอนค่ะ
ขอบคุณบ้านแฟนครับผม
เลิศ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 ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ขอบคุณบ้านแฟนนะครับ บ้านแฟนบอยศิริชัยนะครับ วันนี้นะครับ ให้งบประมาณมาหนึ่งหมื่นบาท
บาด
ตามนั่นเลยค่ะ
กล้วยบวชชี
กล้วยบวชชีของ
ลาบนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นลาบหมูกับส้มตำค่ะ
ลาบหมูครับ ลาบหมูครับ มีลาบหมูด้วยนะครับ
มีลาบหมูด้ว้ย
โอ ครูปาดวันนี้มีหลายเมนูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณบ้านแฟนนะครับ ผมบ้านแฟนบอยศิริชัยขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านนะครับ สนับสนุนงบทำอาหารวันนี้นะครับให้เวลาได้มาทำกับข้าวเลี้ยงน้องๆพี่ๆ ข้าวหมอลำใจเกินร้อยนะฮะเบิ้งพี่น้อง ส้มตำเบิ้งเสร็จที่วงโลด
สวยอยู่
ครับเบิ้งลาบหมูในแม่รัดมา เอาแม่รัดขอบคุณพี่น้องบ้านแฟนนะขอบคุณแอดมิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแอดมินทุกคนนะคะ แอดมินบ้านแฟนค่ะที่
ก็เราอยาก
ซอยกัน ไอ้นี่ค่ะกับเขาวมาให้ระดมทุนมาให้
ระดมทุน เป็นแต่นี่เขาเบียร์จะใส่
แม่รัดเฮ็ดกับเขาวเลี้ยงลูกๆอยู่ในวงค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
คือเอาบุญเลยเนาะมีมีลาบหมูมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ มื้อนี้มีน้ำยาขนมจีน มีลาบหมูแล้วก็มีกล้วยบวชชีค่ะสามอย่าง
ครับผม สามอย่างเลนดีนี้ standard
ตำบักหุ่ง
เออ
ตำบักหุ่งนี่มีอยู่เบิดคืนค่ะ
standard ก็คือตำรวจนายกินเขา เอเลี่ยนมาแล้วครับเอเลี่ยน
ผมมาเบิกเงินครับ
อิหยัง
อ้าว
เปิด
ซื้อโดนครับ ได้ว่าครับ
ครับพูดได้เลยครับ